วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธา ลูกจึงมาหา ปู่
มองเพื่อ
วันนี้เรามาถึงองค์ปู่แล้วนะคะ ท่านผู้ชม คุณละพรมาถึงแล้วนะคะ ปู่เอ้ยให้ลูกหมดหนี้หมดสินนะคะเดี๋ยวลูกจะมาลำด้วยนะคะ
ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญหลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยทะปาริจิตนาคราช มหาราพังปสิทธิเม นะมะราโภ อริยเมตไตรโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
วอนไทยเทวา ลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกรู้สู้กับปัญหา
บนทางก้าวย่างแสงสว่างมีปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาเพราะแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนาลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ๋าลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงถิ่นดินนี้
ต่าง
ด้วยบารมีปาริจิตนาคา
ไว้เป็นพันกะแห้งจบเพลงดีไปทั้งนาเฮ็ดให้ผู้ล่ำเพิ่นมีกำลังจิตกำลังใจได้พี่น้องอ่าและก็จะเนิ่นไปในการทางหน้าเนาะอ่าหลังจากสร้างแล้วนี่มีแต่คนมาหลั่งไหลมาขอพรจากองค์ปู่ปาริจิต
อืมผมสูงกว่า
อ่าในหมู่บ้านต่างๆอ่าเอาอยู่ไส อ่าปู่รู้หมดอ่าบ่แม่นเพิ่นบ่ฮู้เด้อ่าเพิ่นติดตามไปได้หมดผู้ใดคิดแนวใดอ่าผู้ใดสงสัยแนวใดผู้ใดขนาดคุณการอยู่ที่ ดงหลวงไม่มีค่าน้ำมันมาเพิ่นยังอุตส่าห์เนาะ อุตส่าห์ที่ว่าแม่นอวดอุตริดอกอันนี้เป็นจริงอยู่เด้ว่าไปซื้อก็ถืออยู่บ่แม่นว่าบ่ถือนี่จังว่าคันแม่นเพิ่นบ่ให้แล้วแม่นไผให้คือได้อยู่พี่น้อง นี่นะของเรานี่เนาะ เรามาเห็นด้วยตา เราต้องภาวนาอยู่ในจิตเพิ่นว่าคันภาวนาจิตสะอาด สิค่อยเห็นไปทีละเล็กทีละน้อยสิเห็นไปเรื่อยๆดวงจิตที่ชื่นบานดวงวิญญาณที่รอบุญจากเรา โดยเฉพาะเทพที่ผมว่าแหละเป็นเทพที่สำคัญ เพราะว่าองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยเป็น ค่าดงหลวงจากกกอกเนาะ ค่าน้ำมูกก็ไม่หวั่นค่าน้ำมันก็ไม่เคยพี่น้อง บางคนเจ็บเป็นเอ็นอ่อนปวดแขนปวดขา
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ปวดบ่า
ผมถ่ายวิดีโอเดี๋ยวไปทับเอง
คือติดตามลุงพลตลอดในการสวดมนต์นั่นแหละคือการ
อ่าในชื่อ น้องโอ
พญานาคนี้
โอเควันนี้โอมางานด้วยครับโอเคครับ
พญานาคนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับพี่น้องเพราะว่าพญานาคนี้จัดว่า อยู่ในเทพที่รักษา ย่างจะย่างย่องเดินนั่งจะเดินรู้จักแม้จะผ่านคนพายมุ่งไปทางใดสวัสดีไม่ใช่ยังจะไปเส้นนั่น
โอ้วันนี้ลุงพล แต่งตัวหล่ออีกแล้ว
ทุกอย่าขวางเว้นอย่าขันคุณจงเป็นสะพานบันไดก้าวไป
ถามลุงพลว่า
จะ